ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจประกาศถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปที่เข้าไปถ่ายหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยบอสโจเนี่ยได้โพสต์ข้อความล่าสุดเอาไว้ว่าประชาสัมพันธ์อีกครั้งถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิปหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเราจึงมีมาตรการนี้หนึ่งเลยนะครับปกป้องสิ่งของเสียหายเราขอพื้นที่สงวนสิทธิ์จากบุคคลภายนอกบางคนมาถ่ายทั้งภาพทั้งคลิปศิลปินยังแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อยกำลังใส่ชุดนะครับกำลังแต่งตัวมุมกล้องภาพคลิปดังกล่าวหลุดออกไปในทางที่ดูไม่ดีหลังเวทีพวกเรามีการนำเสนอของพวกเราโดยมีทีมงานลูกทีมของเราเนี่ยถ่ายทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับโดยผ่านการอบรมจากผมอยู่แล้วฝากแชร์และบอกต่อด้วยนะครับรักกันต้องเคารพสิทธิ์กันโจโยมนินผู้บริหารนะครับอ่ะล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับด้านนอกเนาะที่ได้มีการนะครับเหมือนกับว่าเข้าไปถ่ายด้านหลังเวทีนั่นเองครับทุกคนเนาะอ่ะประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งนะครับถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิปหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพราะด้วยเหตุผลหลายอย่างเราจึงมีมาตรการดังนี้นะครับปกป้องสิ่งของเสียหายเรานะครับขอพื้นที่สงวนสิทธิ์จากบุคคลภายนอกบางคนมาถ่ายทั้งภาพทั้งคลิปศิลปินยังแต่งตัวอยู่เลยนะครับไม่สุภาพเรียบร้อยกำลังใส่ชุดกำลังแต่งตัวมุมกล้องภาพคลิปดังกล่าวหลุดออกไปในทางที่ดูไม่ดีนะครับหลังเวทีพวกเราเนี่ยมีการนำเสนอของพวกเราโดยมีทีมงาน ของลูกทีมอยู่แล้วนะครับโดยทำคอนเทนต์โดยผ่านการอบรมของพวกเราอยู่แล้วฝากแชร์และบอกต่อกันรักกันนะครับต้องเคารพสิทธิ์กันนะครับโจโยมนินผู้บริหาร นี่เลยนะครับทุกคนนี่คือประชาสัมพันธ์จากทางด้านบอสโจ ล่าสุดเลยครับทุกคนอุ้มอิ่มเห็นด้วยนะกับทางด้านบอสโจที่ได้มีการโพสต์แบบนี้ถือว่าชัดเจนนะครับจริงๆแล้วบอสโจเนี่ยได้ได้ทำมาตรการนี้มาแล้วนะครั้งหนึ่งแต่เหมือนแบบก็ยังมีคนเข้าไปถ่ายอยู่นะ นะหรือว่าทุกคนคิดเห็นว่ายังไงมี่มองว่าบอสโจเนี่ยเคยโพสต์แล้วหนึ่งรอบแต่ก็ยังมีเข้าไปถ่ายอยู่นะครับโดยไม่ได้ขออนุญาตก่อนหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าหนึ่งเลยการปกป้องของเสียหายเนี่ยถูกต้องมากๆเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละเต็นท์แต่ละจุดแต่ละมุมของอ่าหลังเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่า มีมาลัยนะครับมีเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับทุกคนด้าน เขาเรียกว่าอะไรด้านหลังเวทีเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าภาพเนี่ยหลุดออกไปนะครับอุ้มอิมมองว่าก็เกิดความเสียหายอย่างบางทีศิลปินเนี่ยนะครับ แต่งตัวอยู่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แต่งหน้าอยู่อะไรแบบนี้ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับทุกคนบอสโจก็ฝากแชร์แล้วก็นะครับ รัก ถ้ารักกันแล้วก็เคารพสิทธิ์กันนะครับแฮชแท็กโจโยมานินผู้บริหารนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าประกาศชัดเจนแล้วนะครับสำหรับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ อ่ะทุกคนมีช่องไหนบ้างที่ถ่ายแบบทั่วไปอะไรแบบนี้มีนะฮะก็ก็ก็เห็นมีอยู่นะที่เข้าไปถ่ายนะครับ ก็คือมาตรการดังนี้เลยนะครับขอพื้นที่สงวนสิทธิ์นะครับทางด้านบอสโจเนาะกับการควบคุมยูทูบเบอร์นะครับทุกคนเนาะต่างๆใดๆซึ่งต้องบอกว่าทางทีมอย่างที่วิมข่าวกระแสเคยพูดไปว่าหนึ่งเลยความเกรงใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยในการเข้าไปถ่ายทำอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะอย่างบางทีแบบ คือบางมุมที่ถ่ายออกไปเนี่ยก็คือไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับทุกคนอย่างบางทีแบบ คือบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรคือถ่ายทั่วไปแต่แบบบางทีไปติด คนที่กำลังแบบกระโจงอกอยู่บางทีแบบถ่ายไปติดอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ป้องกันในเรื่องของทรัพย์สินของความเสียหายด้วยเนาะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเคยเข้าไปหลังเวทีนะครับทุกคนทุกอย่างคือทรัพย์สินของสาวน้อยเพชรแพงหมดเลยคือเบื้องหลังอ่ะทุกคนมันคือเบื้องหลังการถ่ายทำจริงๆมันอ่ะมันคือเบื้องหลังของเขาจริงๆอ่ะอย่างบางทีแดนเซอร์วิ่งลงมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมาหยิบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรทุกคนต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ใช่แค่ในเต็นท์ของศิลปินนะครับแดนเซอร์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนชุดด้านล่างเวทีแดนเซอร์ก็ต้องวิ่งมาเปลี่ยนขนนกเปลี่ยนชุดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต้องมีการถอดมีการกระโจงอกคือถ้าเป็นคนในองค์กรเขาก็ก็จะรู้สึกในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนาะแต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นมีพอมีคนนอกเข้าไปปุ๊บเนี่ยความเป็นส่วนตัวก็หายไปนั่นเองครับทุกคนอย่างบางทีวันนั้นอุ้มอิ่มก็เข้าไปนะครับแล้วก็เห็นแบบว่าทางแดนเซอร์เขาวิ่งกันแบบ หลังบ้านกันแบบเยอะมากๆแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกระโจงอกกันด้านล่างเวทีครับทุกคนด้านล่างเวทีเลยนะที่เราเห็นวันนั้นนะครับแล้วก็นะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการทำยูทูบเบอร์เนาะทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ได้อ่าได้บอกเอาไว้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้ติดตามกันอยู่แล้วนะครับจากทางอ่าหลังเวที นะครับ จากการหลังอ่าไม่ใช่จากจากหลังเวทีของนามสกุลลำเพลินอินอ่า ลำเพลิน Official ของทางด้านบอสโจเนี่ยคือเขามีหลายช่องอยู่แล้ว ก็เป็นเลือกติดตามกันได้เลยเนาะว่าจะไปติดตามช่องไหนอะไรเงี้ยอย่างช่องเสียนนท์ลำเพลิน Official พ่อการชัยนะครับอ่าหลายๆช่องเลยที่ถ่ายแบบให้เราได้ดูเบื้องหลังกันต่างๆใดๆครับทุกคนเนาะอันนี้ก็เข้าใจทางด้านบอสโจนะครับเนาะที่เขาได้ออกมาประชาสัมพันธ์ ซึ่งต้องบอกได้ว่าบอสโจเป็นคนใจดีมากอุ้มอิ่มบอกแบบนี้นะครับเป็นคนใจดีมากๆนะครับ แล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยก็คือเวลาเราเราเจอกับบอสโจเนี่ย บอสโจต้อนรับดีมากๆนะครับด้านหลังเวทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องขออนุญาตก่อนเนาะทุกครั้งเวลาที่เราจะไปถ่ายอะไรใดๆนะครับเพราะเช่นนั้นแล้วถ้ามีภาพหลุดออกไปคือมันมันเอาคืนยากนะครับ แบบนี้เนาะสำหรับด้านหลังเวทีแต่ด้านหน้าเวทีอุ้มอิ่มไม่แน่ใจ นะครับแต่ด้านหน้าเวทีคือตอนนี้มีมาตรการอยู่แล้วในการถ่ายทำคือสามารถถ่ายทำได้นะครับโชว์สวยงามอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ คือเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาด้านหน้าเวทีเนี่ยสามารถถ่ายได้เพราะเป็นสิ่งสวยงามแล้วไงทุกคนแต่ว่าทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปินกำลังอยู่เบื้องหลังครับทุกคนเขากำลังแต่งตัวอะไรอยู่มันก็ยังไม่ได้สวยงามครบพร้อมเพราะฉะนั้นแล้วบอสโจก็คงจะอยากให้ภาพที่ออกไปสู่สายตาประชาชนนะครับไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนยูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับก็เนาะคงจะอยากให้แบบภาพที่ออกไปแบบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะอันนี้นะอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีการไปแชร์แล้วนะทางด้านโพสต์ของบอสโจแล้วก็ใครที่ นะครับยังไม่ได้เข้าไปแชร์ก็ไปแชร์ช่วยบอสโจด้วยนะครับ บอสโจก็ออกมาประกาศแล้วนะครับสำหรับยูทูบเบอร์เนาะ ที่ไปถ่ายด้านหลังเวทีอันนี้บอสโจคือสงวนสิทธิ์ไว้เลยณตรงนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวเรามาจดไว้อุ้มอิ่มเคยทำคลิปไปแล้วคลิปแรกของวันนี้ทุกคนก็ไปจดมากนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับในคลิปแรกนะสำหรับพรุ่งนี้ใครอยากเฮงอยากปังก็ต้องไปดูนะครับ